ได้เนาะอันมากับรถอ่าทุกคนจนบ่มีห้อยก็เลยแบบเปลี่ยนใหม่ ทดสอบเบิ่งว่ามันรั่วหรือมันซึมหรือบ่แล้วก็คุบน้ำเบิ่งเนาะ มือหนึ่งนะพี่น้องเส้นละห้าพันสองร้อยบาท มือสองก็อย่างที่พี่น้องเห็นสี่เส้นก็พอดีหกพันบาทสบายดีพี่น้อง
ไป สบายดี
วันนี้พาลูกชายมาปัวพี่น้องเอ้ยมาปัวมาแปลง <laughs> วันนี้อยู่ห่านยางรถบางแน่ทุกคนเดี๋ยวจะถามบอกก่อนมายังวันนี้
เปลี่ยนปี มื้อนี้มาเปลี่ยนล้อรถพี่น้องมันเก่าแหละแต่แต่แถมมากับรถรวมๆแล้วก็ จักปีมันหกปีแล้วเนาะ
หกปีแล้วบ่
สองพันสิบเจ็ดหาสองพันยี่สิบสามสิบห้ายี่สิบสี่แหละเลย ชีวิตเดือนนี้ก็ยี่สิบสี่พอดีมันเจ็ดปี
แต่ว่าที่ถ่ายคลิปมื้อนี้กับทุกคนน้องน้องๆแล้วก็รัดนะบ่มีประสบการณ์เรื่องมาเปลี่ยนตีนรถเนาะทุกคนคือบ่ฮู้ว่าแบบแบบใดแบบใดนะว่าสิมาซื้อมือสองอะทุกคนถ้ามือหนึ่งก็ราคาสูงอยู่เนาะแต่ว่ามือสองเนี่ยพอสู้ไหวก็เลยว่าเอามือสองก่อนนะ
แต่ว่ามือสองมันก็ใหม่กว่าตัวอยู่ในรถอันไหนก็เลยเอามือสอง
เออ
เพราะว่าบางคนเขาก็บ่มักยางมากับรถที่เขาเปลี่ยนออกมันก็ยังใหม่อยู่แต่ว่าเฮาเนี่ยยางมากับรถนะมัก <laughs> ก็เลยหับต่อหับต่อมือสองมาแต่ยางนี่ก็บางที่ก็เอามาแต่ฝั่งไทยเพิ่นสั่งมาแต่ฝั่งไทยเพราะว่าพี่น้องทางฝั่งไทยเพิ่นมักแต่งรถหลาย
เออ
เปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางตลอดเลยส่งมาขายทางฝั่งพี่อยู่พุ่นใส่บ่ไหวแล้วมันหลายโพด
เออ เห็น
เราอยาก
ป๊าดเกือบเกือบคู่เก่าของลูกชายน่ะมันจนบ่มีห้อย
เอาไปแต่งหน้า
มาตั้งแต่เฮาจักแม่นแต่ปีใดเนาะอันมากับรถอ่าทุกคนจนบ่มีห้อยก็เลยแบบเปลี่ยนใหม่ นี่แหละซื้อรถมาเวลาแบบว่าเปลี่ยนอันนั้นอันนี้มันน่ะทุกคนมีแต่แนวแพงๆคันบ่ บ่ได้หาเงินเลยๆนี่นะใช้นี่แบบป๊าดติโธ่ บ่กุ้มมันดอกพี่น้อง มาฮอดแล้วทุกคน
ยางตัวหุ่นตัวเฮาสั่งแต่ให้เรามาให้เราเบิ่ง
ตัวพุ่นบ่ตัวเราสั่ง เออมันก็มันก็อันนั้นกว่าอยู่
มีการกวดอีกได้ <laughs> ตัวนี้นะสิใหม่กว่าตัวอันเฮาเบิ่งมาก่อน
ใหม่กว่าตัวตัวสี่พันเนาะ
มันยังเลิกอยู่ ลื่นราคาลื่นกัน สองพัน เนาะ
พี่น้องมาแล้วรถตีรถที่ว่าอั่นบ่ก่อสั่งนะทุกคน
ทับทับทับ
อุ๊ยทับตีนเกือบ
บ่บอกตีรถว่าทับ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 
ขึ้นโยมได้บ่
<laughs> แต่บ่ทับ อ่ะ ขับเข้ามาเลยก็ได้หรือว่าจอดให้ก็ได้บ่
โอเคอยู่ ให้เราเปลี่ยนให้เลยบ่ เออ
อืม
ตัวนี้นะสี่อันนะหกพันให้มันหลบลงไปได้เนาะ
อ่ะ น่าสิยังบ่เคยจอดเนาะ ห้องห้าหน้าตาไปหลายแผลแล้วพี่น้อง <laughs> ตอนนั้น
ต้น ตัวนี้ได้สะ
หกพัน คือกันแต่ว่ามันเป็นยางแบบส่วนใหญ่สิแถมมานำริโอตัวนั้น
อันนี้นะตัวตัวนี้นะยางเนี่ย
อันนี้ยางยี่ห้อดันยางดันล็อปเด
ตัวนั้นน่ะตัวนั้นน่ะตัวนี้น่ะลิโตน
ดีคือกัน บิสโตน
บิสโตนบ่
yes <laughs> yes อีกแล้ว
ตัวนี้น่ะก็เรียกว่ายี่ห้อลิโตนค่ะบ่แม่นบ่
เด้นี่ตัว B นี่ตัว B ตัว R ตัว I ตัว
เออบริสบริสโตน
D Bridgestone
บริสโตนบริสโตน
ปี ปีปีปี
ปีหยังคะ
ไปไปนั่งถาเราให้เรามาเฮ็ด
ป๊าปีสองพัน
ขอเบิ่งยางก่อนหน่อยหนึ่ง
ปีสองพันหกสิบห้าบ่นี่
บ่แม่น <laughs> ขนาดของยาง คือบ่มีวะค้างพี่บ่ ซาว
สองพันซาว ตัวนี้ก็ซาวบ่
อันนี้ได้ซะ
ซาว ตัวนี้นะตัวนี้นะงามอยู่
ตัวนี้งามตัวนี้ก็งาม
ตัวนี้นะตัวนี้ก็อยากกินอยู่เด้อ
เออ ตัวนี้งามตัวนี้สมบูรณ์แบบ
กินค้าง ตัวนี้นะสมบูรณ์แบบอยู่
ตัวนี้ตัวนี้ก็
ตัวนี้นะค้างมันนะ
กินกินยาง
กินกินขังหนึ่ง
ตัวนี้ได้ซะ
เอาบ่ตัดแขว
ตัวนี้ก็งามอยู่ กะกะบ่บ่เท่าตัวนั้นปานใด
ตัวนี้กับตัวนี้
มันมันคนละคนละอันได้พี่น้องบ่แม่นรถคันเดียวกันมันมาหลายคัน
บ่น่าสิคันเดียวกัน
บ่ บ่แม่นบ่ คันเดียวกันบ่
จังหวะนี้แหละ ตัวนี้ใหม่สุด
ตัวนี้ใหม่สุดเนาะ
เบิ่งบ่คัก
ตัวนี้กับตัวนี้
ให้พี่น้องเบิ่งแล้วคอมเมนต์มาเด้อทุกคน <laughs>
อย่างนั้น
เก่าเขาใหม่เฮา
ใส่จนบ่ต้นได้ลูกก็แหละ
ซ้ำซื้อมือหนึ่งเด้อนี่นะ
บ่เคยใส่เนาะบ้านเรา มิชลิน
อิหยัง อยากได้ตีนรถเขาตัวเขาขับบ่ก่อน
บ่
เอ้า
<laughs> แบบบ่เคยเห็นเขาใส่นะมันอาจสิแพงยางอันน่ะแพงสุดบ่ มิชลินแพงกว่าหมู่บ่ เอ้ เออแพงกว่า
เออแพงกว่า
ยางอันใดนิ่มกว่ากัน เออขี่ขี่ม่วนกว่าหมู่ เออ
เด้สิได้ตีนใหม่แล้วทุกคนปีใหม่ก็เปลี่ยนตีนใหม่ถึงสิเป็นมือสองของคนอื่นแต่ก็เป็นมือหนึ่งของเฮาเนาะ <laughs> ครั้งแรกที่ว่าบ้านพาลูกชายมาเปลี่ยนตีนเพิ่นใส่เกิบคู่เก่าแล้วล่ะเกิบมันบ่มีห้อย
ซื้อ ซื้อซื้อซื้อเกือบคู่ใหม่ให้ลูกชาย
เออ <laughs> ซื้อเกิบคู่ใหม่ให้ลูกชาย คันเราเปลี่ยนตีนมันเปลี่ยนทั้งยางเลยบ่ยางมันก็อยู่ในตีนน่ะ
มันบ่มีสายนะเออ
ใส่ก็เอาออกต่างหากบ่
มันบ่มีสาย
เอารถบ่มีไสบ่ฮะฮักกะฮู้เด้อนี่ฮักกะฮู้ว่ารถบ่มีไส
อ้าว
โลวิโก้ก็ยังบ่ได้
กาแฟฮู้อยู่
ฮู้
มี
ฮู้ว่ารถใหญ่บ่มีไส สลัดบ่ฮู้ว่ารถใหญ่บ่มีไส
บ่เป็นบางคัน
รถ Honda มีสาย
เอาคิดว่ารถรั่วนี่คือไสรั่วเลย
บ่ตีนมัน
อ๋อบ่ได้ฮู้อีหลีเดะ
ตีนสอด
อันนี้อันนี้เราต้องเอาเมือนำบ่
เอาอยู่ที่
เขาเจ้าเอาไปเฮ็ดหยังซั้นเนาะ
กำนันเอาบ่เอาเมื่อนำเอา
อ๋อเขาเจ้าไปเอาอันกรงมันแม่นบ่กรงเหล็กมันออก
เอา เอาตีนออก
เอ
เอาแก้ตีนออก
อ เอาตีนมันออกอันนี้เขาเอิ้นหยังซะยาง
ยาง
ยางนอก
เขาเอาอันเหล็กอันนี้มันออกเนาะ
ก็เอายางเก่าออกใส่ยางใหม่
อ่า ตั้งว่าบ่ฮู้อีหลีเดะ <laughs>
ได้แต่ยางเก่านี่ โดนยาง
อืม เขาป่มป่มเบิ่งให้หยังบ่เกาะ
โป้มสมมุติว่ามัน เวลาเราโป้มโป้มเฮ็ดหยังบ่
มันหัวหรือมันซิ่งหรือเปล่า
เออหักส่วนหลายนั่นแนวหม้องวานบ่ พวกวาน
ทดสอบเบิ่งว่ามันรั่วหรือมันซึมหรือบ่แล้วก็ปุ่มน้ำเบิ่งเนาะ
เออ
ก็บ่เคยเปลี่ยนรถอันตีนรถจักเทื่อพี่น้องเอ้ย <laughs>
อันลมนี่เราใส่ตีนหนึ่งเนี่ยใส่จักอันเท่าใดบ่จักโล
สองครึ่ง
สองเครื่องเนาะ
คันมันรั่วแล้วมันสิออกออกบ่ในวานมันบ่
มันจะพูดบกบกบกเลย
เออมันปวดบก
ทำหัว
อืม
เอายกออกบัดนี้ตีรถ
ได้ติดรถใหม่แล้ว
ตีรถใหม่
<laughs> แน่เอาไปใส่ขางพุ่น
ตีนเก่าเฮา
เส้นหนามัน
ตีนเก่ามันแบบนี้บ่ อืม
คือบ่เห็นรอยจอดเฮาสองคือว่าเฮาจอดเพิ่นก็ถึกตัวเฮาจอดตีนได้บ่
เออมันบ่มีใสเนาะ
บ่มี
ตีนเก่าเราสิเอาไปเฮ็ดหยังซะบัดนี้
ดินเก่าวะ
เราจะเอาไปเฮ็ดหยังมัน
เอาไปใส่ที่รถไทย
เอาไปเฮ็ดตีนรถไถบ่ใส่ได้บ่เกาะ
ขนาดเฮาซื้อแม็กรถไถใหม่ก็ใช้ได้ดีนะ
ใส่ได้
เออ
ตีรถไถเฮาเดี๋ยวแต่ปีพันเก้าร้อย
เออ
มือสองมือสองของพี่น้องฝั่งไทยหมดแหละ
เออเพิ่นมาจากทางไทยบ่
ตีรถ แม่น ถ้าแม่นร้านใหญ่เขาเจ้าสิมีอันช่วงล้อพร้อมพี่น้องแต่ว่าอันนี้เพิ่นมีแต่ขายแม็กเอ้ยขายยางมือสองแล้วก็เปลี่ยนอย่างเดียวบ่มีอันช่วงล้อ
เออ เราต้องอันเราเปลี่ยนแล้วเราไปทวงล้อน้ำหลังบ่
แม่นช่วงล้ออำลางอีก
เออ ต้องได้เข้าห้านทวงล้ออีก
มันมันเข้าเกียร์ยาก
เอ
เอาไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเอ้ยน้ำมันเกียร์น่ะสิบ่ถูกเบอร์มันพี่น้อง
อ
เวลาอากาศเย็นๆน่ะยามมื้อเช้าน่ะเกียร์หนึ่งกับเกียร์สองน่ะสลับกันไปสลับกันมาน่ะฝืดแรงแต่ว่าพอเครื่องร้อนๆแล้วเข้าเกียร์ง่ายน่าสิเป็นนำมัน
เออ
ความหนืดบ่เขาเอิ้นนะความเหนียวของน้ำมันน่ะ มันเลยเฮ็ดให้ยามมื้อเช้ามันบ่นั่นหากก็บ่รู้พี่น้องเอ้ยเรื่องรถนี่ <laughs> เฮาเดาไปซื่อๆแต่เฮาบ่รู้อีหลี หากก็เคยได้รถ
<laughs>
<laughs> กับอันช่วงล่างนี่แข็งแข็งบ่รู้เป็นหยังแข็งแบบบึ้มๆๆจะคือศกตายนี่ แต่กระโยมเบิ่งก็ตีงอยู่ศกน่ะแต่มันดิ้นแรงอีหลีโดยเฉพาะแม่นทางหน้า โซนคุมนี่คือแบบบึ้มๆๆๆๆเลย บ่รู้ว่าเป็นนำหยัง
คอมเมนต์มาแล้วเด้อพี่น้อง
<laughs>
บ่เชื่อใจบ่ก็เพิ่นพาไปเปลี่ยนไปแปลง
ศกมันเนาะ
<laughs> เออ เพราะว่าผู้ใดพี่น้อง
<laughs> บ่นิ่มบ่นิ่มเลย
อืมเพราะว่าพี่น้องที่เพิ่นเบิ่งคลิปเฮานี่เราเชื่อว่า
บ่นิ่มเลย มันสิมีผู้ที่แบบ
หลายคนน่าสิมีประสบการณ์
บางคนก็สิมักเรื่องรถเนาะอาจสิรู้เกี่ยวกับช่วงล่างมันว่ามันเป็นหยังคือ
เรื่องรถหลายเนาะ เออแม่น คือซุมเฮานี่หาก็ได้ซื้อรถหว่างจักปีแล้วบ่
ปี
สามบ่สอง
สามสี่ปีพู้นแหละ
สามสี่ปีนี่เนาะหาก็เคยใช้รถนะแต่ว่าพี่น้อง
แข็งแรงช่วงล่างน่ะแข็งตั้งแต่ซื้อพู้นแหละ
เออ
<laughs> ดิ้นบึ้มๆๆๆทางบ้านเราน่ะนั่ง ขับไวบ่ได้พี่น้องขับช้าก็ยังอั่นดิ้นแล้วโตนคุมแรงๆนี่บึ้มๆๆเลย
แค้นบ่ เขาเจ้าปุ่มน้ำเบิ่งพี่น้องย้านมันรั่วหรือว่ามันซึมอะเด้ทดสอบเบิ่ง คันมันซึมแล้วมันก็สิพดบุกๆๆๆเพิ่นว่า มันบุ้มแล้ว มันบ่เข้า บ่ใช้ก็ได้บ่พี่น้องมันบุ้มแล้วตัวนี้
เออมันเป็นอะไรเนาะ
มันบุ้มเด้จนเป็นรอยเขาเจ้าอันหมุนออก
เขาเขาใครแล้วมันหมุนเออมันหมุน
บ่ใช้ก็ได้ติทุกคน มันบุ่มเนาะ อ้อแล้วละบัดนี้ อันนี้น่ะบ่ใช้ก็ได้บ่ช่าง อิหยังมันนี่ หมวกมันนี่
บ่ใส่ก็ได้
เออบ่มีติแบบขี่ไปแล้วมันแล่นออก
บ่บ่
<laughs> เอาอย่ามันแล่นออก จักหน่อยไปแต่รถตีนมันแล่นเข้าป่า <laughs>
ได้ไหน
แต่ว่าในกะกรณีหลายหลายอย่างเด้ที่ว่ามันหมุนออก
ไปบุญอันบ้านนั้นเราเห็นกับไอ้ตะกี้อันนั้นรถฮุนไดให้เด้ ขี่ไปขี่มาแล้วมันแล่นเข้าป่า
เออ มันแล่นเข้าป่า เขาหันน็อตบ่แน่น บ่แอกเพิ่นก็เคยเห็นอยู่เพิ่นว่าเคยอยู่ร้านช่าง คือเอาออกเกาะบ่เอาบ่
บ่บ่
บ่
เอาก่อนทำที่มาเอาถึงว่าสิไปเอาเอาไปอย่างเอาไปเลย ฝากไว้ทำไม ไอ้เราขึ้นแล้ว
ฝากไว้
ขึ้นเอาลงแล้วตอน
อันหนึ่งบ่
อันไหนได้บ้าง ผ่าไปแล้ว
ย้านเอาไผหญ้าเมือบ่ได้
อะไร
ไม่บ่ได้เปิด
อ๋อมันมีอะไรกันเดียว
แล้วแล้วมันเหลือแต่จ่ายเงิน
เจ้าทั้งลมพี่
<laughs> เมื่อว่าทุกคนไปซื้อไผ่หญ้าบัดนี้นะแล้วแล้ว เบิดไปหกพันบาทเนาะ นี่แหละพี่น้อง
ก็ได้บ่หลาย
รถคืออย่างพี่น้องว่านั่นแหละ
ขึ้นลองมาดู
<laughs> รายจ่ายก็หลายเนาะคันเรา ซื้อมาแล้วเราก็ต้องแปลงต้องปัวคันบ่แปลงเนี่ยคือไปต่อบ่ได้อีหลี คือมื้อนั้นก็มันสตาร์ทบ่ได้
เพื่อปลอดภัยนำทาง
สตาร์ทบ่ได้โอ้ยหล่ะก็ตกใจแรงทุกคนเลย แต่ว่ามื้ออื่นเช้ามาว่าก็ไปสตาร์ทเอาพัดได้สงสัยบ่อยากนอนโรงแรมมื้อนั้น
อันแบตเตอรี่มันน่าสิอ่อนมื้อนั้นน่ะเลยสตาร์ตบ่ได้เพราะว่าเราแล่นมาโดนแล้วแบตมันร้อน แบตน่ะเจ็ดปีแล้วอีกจักหน่อยหนึ่งก็ฮอดเจ็ดปีแล้ว
เออ
ฮอดเดือนนั้นเดือนหนึ่งนี่เดือนนั้นมกราเดือน
อืม
มังกร
มันเป็นนำแบตเตอรี่พี่น้องคอมเมนต์บอกว่ามันเป็นนำแบตเตอรี่ก็แม่นอีหลีนะทุกคน
ฮอดเจ็ดปี แบตแบตเสื่อม
ขอบคุณหลาย ๆขอบใจทุกคนเด้อ
แล้วก็น้ำมันก็มีส่วนมื้อนั้นเราเติมน้ำมันแบบปั๊มเราบ่เคยเติม
เออ
เราขับเมือบ่ทันได้ฮอดบ้านมันก็จักรมันก็กระตุกโลด เป็นนำแบตกับเป็นนำน้ำมัน <laughs> ยามมื้อเช้ามาแล้วแบตมันอั่นเย็นแล้วแบบมันน่าสิไฟมันโฮมกันหลายสตาร์ตก็ติดโลด
จากอ่าบ้านลัดมานี่ก็พี่น้องประมาณ อ่า เจ็ดสิบกิโลเนาะตัวเมืองสะหวันนะเขตเนาะทุกคนไปะคอยเดินทางปลอดภัย ติดรถใหม่เฮงๆปังๆลูกขอบคุณ <laughs> ต้อนรับปีใหม่เนาะทุกคนไป
เบิ่งจักหน่อย
เปลี่ยนตีนใหม่ก็นิ่มแล้ว
ที่ว่า
<laughs> บ่ที่สิเว้า
แม่นอีหลีใดมันมีส่วนอีหลี
คันมือหนึ่งคันมือหนึ่งก็ก็สินิ่มกว่านี้บ่
คันชัดชัดเจนที่สุดก็คืออั่นเออมื้อหนึ่งอยู่ตีนรถอันจักรน่ะตีนรถจักรเราขี่น่ะถ้าขี่ไปโดนๆแล้วมันดีดบึ้มๆๆเราไปเปลี่ยนน่ะนิ่มโลดเดะตีนรถจักรน่ะนิ่มโลดเพราะว่ายางมันมันยังยืดอยู่ถ้ามันยางแข็งแล้วมันสิบ่อยากม้วนกับมันสิดีดเลยยางมันสิบ่นุ่ม
มือหนึ่งเนาะ เออ เด้อพี่น้อง ออกจากตัวเมืองสะหวันนะเขตแล้ว เอ้
ออกจากสวรรณเขตแล้วบ่
<laughs> นครไกรสอน
เมืองเมืองไกรสอน
เมืองไกรสอนเนาะ เวลาพี่น้องไปซื้ออ่าหญ้าคา
ยังบ่แล้วได้แอร์บ่เย็นอีกนี่
บอก แอร์น่ะบ่เย็นร้านหยังมาเปลี่ยนแอร์น่ะทุกคนแอร์มันบ่เย็นจักมันเป็นหยัง
ยอมมา จักเติมน้ำยาหรือสิเฮ็ดหยังบ่
เออจักมันจักมันเป็นหยังแบบรัดผู้นั่งทางหลังนี่แบบป๊าส่ำอยู่ในเตาอบเลย
มันมีแอร์แต่
แต่ว่าเขาบอกก็กับบ่าวต้นนี่อาจสิเย็นนะพี่น้องอยู่ทางหน้า
น้ำคนแหละ
หนาวแต่ว่าคือนั่งทางหลังนี่คือบ่มีความรู้สึกว่านั่งในรถเลย
ขี้ฝุ่นหลายเนาะบ้านเรานะย้านขี้ฝุ่นไปอัดมันหรือยังหยัง
อืม จักมันเป็นนำหยังแต่ว่าก็เอาเอาทีละน้อยก่อน
เสียงหยังกระเลิกระเลิก มีน้ำปั่น
คือมื้อนี้มันก็ค่ำแล้วนะทุกคน
ฮะ ปั่นเนาะ
กินน้ำปั่นบ่แม่นเสียงตีนรถดอก
ร้อนร้อนเลย ร้อน
มื้อมื้อหนึ่งนะพี่น้องราคาประมาณสองหมื่นเอ็ดเนาะ
บ่แม่น สองเอ็ด
สองหมื่นเอ็ด
เส้นละห้าพันสอง
สองหมื่นเส้นละห้าพันสองร้อยบาท คันมือสองก็อย่างที่พี่น้องเห็นสี่เส้นก็พอดีหกพันบาทตัวหนึ่งนะสี่เส้นน่ะสี่พันแต่ว่าตัวนั้นมันก็สิเก่ากว่านะก็เลยเลือกตัวนี้
น่าน่าสิคุ้มเฮิงอยู่นะเฮา
บ่บ่ฮู้ว่าสิถูกใจอีพ่อหรือบ่เนาะเพราะว่าอีพ่อเพิ่นก็ให้มาเปลี่ยนให้เห็นลูกไปขี่ไปถ่ายคลิปที่ไปเวียกไปงานไปตลอดนะพี่น้องเราก็ห่วงความ
เฮาน่ะอยากให้อีพ่อขับเป็นเฮาน่ะ
ปลอดภัยแน่นะ
อยากให้อีพ่อขับเป็นบ่อีพ่อน่ะอยากได้รถได้มาแล้วมันบ่ได้ขับ
อีพ่ออยากได้รถได้มาแล้ว บ่ได้ขับบ่
อยากให้อีพ่อขับเป็นน่ะอีพ่อน่ะขับบ่เป็น
นี่แหละพี่น้องรถก็คือส่วนหนึ่งในครอบครัวเราเนาะเวลาเดินทางไปไกลก็ได้ขี่ได้ไปไกลบ่ว่าที่ว่าครอบครัวเนาะพี่น้องก็ได้ขี่นำหั้นนะ
เวลาเขานั้น
ก็ ก็สบายไปนำเนาะ
จำเป็นก็ได้อาศัยกัน
แม่นอาศัยกัน มันก็จำเป็นอยู่ เพราะว่า อ่าเอื้อยน้องเราก็มีอยู่สองคันเนาะรถ
แม่น
ลุงแล้วก็ของเรา ก็ดีใจเนาะทุกคน ถือว่าเป็นของขวัญเรานั่นแหละ หาเงินหล่อล้มหล่อตายพี่น้องเอ้ยก็คือว่าได้ได้ขี่ได้นั่งก็ดีใจอยู่ได้ <laughs> มาฮอดหญ้าคาแล้วพี่น้อง
วัน
<laughs> เฮ้ยไผหญ้าว่าแล้วว่าหญ้าคา
เดี๋ยววัน
มีคนอยู่อยู่บ่ นี่ทุกคนฮอดแล้ว ไผละประมาณสิบกว่าบาทนี่แหละพี่น้อง รับมาซื้อแล้วเทื่อหนึ่งแต่มันบ่พอแล้วมาซื้อใหม่อีก กัน
สามสิบ
สามสิบบ่ เหลืออยู่หรือพอ อย่ามันอย่ามันบ่พอ เออใส่ข่วงกันนั่นนี่บ่ เออ เนี่ยพี่น้องไผ่หญ้า
ถ้าใส่ชื่อ
เฮ็ดหญ้า
มันอัดขาบ่ได้
มันเป็นแล้วก็
จะอัดจะอัดทั้งหลังบ่ได้
เออเออเอาเมื่อมาหั่นน่ะใส่ใส่ซื้อเออใส่แบบนี้แหละเจ้าเฮ็ดถูกแล้ว <laughs> ซื้อไผ่หญ้าแล้วบ่มีเงินจ่ายเขาพี่น้องจ่ายรถค่ารถค่าติดรถเบิดเลยบ่ได้แลกเงินกีบไว้
เอาหลาย
เดี๋ยวมาถามเบิ่งกัน ไผ่ละเจ็ดพันเพิ่นว่า แต่ก็ เบิดหันก็ประมาณสองสองแสนกว่าสองแสนเท่าไหร่ก็ สองแสนสิบพันกีบ ได้แล้วทุกคนอันน่ะพันหนึ่งได้ หกแสนสี่สิบพันกีบช่วงนี้นะประมาณนี้แหละพี่น้องค่ะและเรทเงินแลกเปลี่ยนบาทแลกกีบเนาะ อย่ามันปลิวไปบ่ ไปเมื่อพี่น้องได้ครบหมดแล้ว ได้ไผ่หญ้าสามสิบ
อ่านกเห็ดหางใส่
มาซื้อแล้วเทื่อหนึ่งสามสิบมันบ่พอ
มาอีกสามสิบเป็นหกสิบ
แล้วก็ มาอีกสามสิบพี่เป็นหกสิบขอบใจคือกัน ไปเมื่อบัดนี้ คือสิบ่ได้มีบ่อนซื้อหยังแล้วแหละ <laughs> เบิดแล้วเบิดหลายเติบ
เป่าแป
เบาแปเบาเปาเติบปะ